สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนเก็บกระชาย เก็บยังไงให้เก็บได้นาน แล้วก็กระชายนี้ปลูกเองค่ะ ปลูกในกระถางง่ายๆ หน้าตาดีสดใหม่ ไม่ต้องไปซื้อเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูวิธีง่ายๆกันค่ะ เจ๊ปานก็ใช้วิธีปลูกกระชายในกระถางแบบนี้ค่ะ จะเรียกว่าไม่ได้ดูแลเลยก็ได้ เพราะว่าเอาหัวเอาแง่งมันปักๆลงไปแล้วก็ใส่ดินลงไปนะคะ แป๊บเดียวเขาก็จะขึ้นใบใหญ่ โอ้โห งอกงามแบบนี้ วิธีจะใช้ของเจ๊ปานเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายเลยก็จะเอาคว่ำเลยค่ะ คว่ำกระถางแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ใบเนี่ยเราก็จะทิ้งแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นดึงออกมาไม่ต้องกังวลเลย เอาทั้งหมดออกจากกระถางเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่น่าเกิน 3 เดือน ดูข้างในสิคะเพื่อนๆ ตอนนี้ รากของกระชายเขาก็ ออกมาเยอะมากเลยค่ะ นี่คือผลงานกระชายที่เขา โตแล้วนะคะ เขาก็จะ แผ่กิ่งก้าน รากข้างในเขาก็จะแน่นเลย เอาออกมาจากดินได้เลย สดมาก หอมมากเลยค่ะ นี่ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆกระเทาะดินออกมา ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้ดูแลเลย มันขึ้นของมันเอง เราก็ปักๆจิ้มๆ ในกระถางใส่ดิน รับรองว่าไม่ต้องซื้อเลยค่ะ กระชายที่บ้าน ไม่เคยซื้อเลย เพราะว่า เขาขึ้นง่าย ใช้พื้นที่ไม่เยอะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เขาขึ้นเยอะมาก แค่กระถางเดียวนะเนี่ย เต็มเลย เราก็เตรียมน้ำไว้1กระถางนะคะ เอา กระชายรากกระชายที่ได้เนี่ย แช่ลงไปในน้ำเลยค่ะ เพื่อให้ดินเขาหลุดออก รับรองว่าขนมจีน น้ำยาต้องเข้า เมนูอร่อย ส่วนหัวแบบนี้ เจ๊ปานก็จะ เด็ดออกมาเลยนะคะ มันจะเป็นแง่งอย่างนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปปักดินปลูกใหม่ ใส่ลงไปในดินเหมือนเดิม อุ้ย <laughs> อันนี้ค่ะ หน้าตาอย่างนี้ เอาใส่ลงไปในดินขึ้นได้เหมือนเดิมเลย ปลูกง่ายมากๆ ส่วนใบพวกนี้ อันนี้ได้ราก อันนี้เด็ดเก็บไว้ เด็ดเก็บไว้ปักดินนะคะ แบบนี้ ใบพวกนี้ก็ เอาไป ฝังดินได้เลยค่ะ หรือใครจะต้องการกินยอดอ่อนๆนี้ก็ได้นะคะ อร่อยมาก เราก็เอาไปเป็นปุ๋ยในดินก็ได้ ฝังอยู่ในดินเยอะมากเลยค่ะ รากเขาขึ้นง่าย เก็บทีกระถางเดียวพอแล้วค่ะ ใช้ได้นานเลย เพราะมันเยอะมาก อันนี้นะคะ เต็มเลย นี่ค่ะ แช่ไว้ในน้ำก่อน หลังจากที่เราเอารากกระชายออกมาหมดแล้วนะคะ ไอตัวแง่งที่เรา ได้มาเนี่ย เราก็ปักลงไปในดินเลย ปลูกง่ายๆ เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ค่ะ ไม่นาน เอาดินกลบให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ดูกระชายสิคะมาจากกระถางเดียวเอง โอ้โห สดมากๆ ได้เยอะด้วย ไม่ต้องซื้อเลย เราก็ล้างให้ น้ำใสสะอาดหมดคราบดินเลยนะคะ วิธีทำให้รากกระชายเนี่ยเขาสะอาดหมดจดนะคะ หาแปรงเล็กๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆขัดให้เขาเนี่ยดินหลุดออกหมดนะคะ จะได้ทานแล้วมั่นใจความสะอาด อันนี้เราเด็ดไอ้ที่เป็นรากเล็กๆได้เลยนะคะ ค่อยๆใช้แปรงขัดทำให้ขี้ดินออกไป แบบนี้เลย พวกรากเส้นอะไรพวกนี้ก็ดึงได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ขัดล้างจนสะอาดหมดคราบดินแล้ว โอ้โห สดมากๆ ได้แยะมากเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีเก็บรักษากระชายของเจ๊ปานก็ง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะบรรจุใส่ถุงแบบนี้ค่ะ จะเป็นถุงซิปถุงแกงอะไรก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลย เก็บเป็นถุงๆ เวลาใช้เนี่ยจะได้เก็บ จะได้เอามาใช้ได้ง่ายๆนะคะ ประมาณปริมาณตามชอบเลยค่ะ เก็บไว้เลย ใส่เข้าไปในถุงแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราจะทำแบบถุงสูญญากาศง่ายๆ โดยเตรียมน้ำมา1ถังหรือ1กระมังแบบนี้นะคะ แล้วก็แผ่กระชายเนี่ยจากในถุงเนี่ยค่อยๆไล่น้ำจากด้าน ก้นถุงนะคะ ไล่ขึ้นมาจนถึงบริเวณที่เป็นช่วงซิปนะคะ เราก็ปิดซิปเลยค่ะ น้ำเนี่ยจะไล่อากาศนะคะทำให้ถุงเนี่ยเขาจะแบนแบบนี้ กลายเป็นถุงสูญญากาศที่เก็บได้นาน กระชายไม่โดนออกซิเจนเนี่ยเขาก็จะเก็บได้นานไม่เสียง่ายๆค่ะ ลองดูใหม่อีกสักรอบนะคะ เอาถุงเนี่ยหย่อนตั้งแต่ก้นถุงลงไปเลยค่ะ หย่อนเข้าไปในน้ำ น้ำเขาก็จะไล่ก๊าซออกซิเจนออกมาไล่อากาศออกมานะคะ พอถึงปากของถุงแล้วเราก็ปิดซิปเลย ถุงก็จะแบนแบบนี้เลยค่ะ เป็นถุงสูญญากาศที่ไล่อากาศทำให้เวลาเก็บผักจะได้เก็บได้นานนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีการเก็บกระชายได้นาน แล้วก็ปลูกเองสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องซื้อกระชายเลยตลอดปี ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ